จินตนาการเป็นทรัพย์สินที่มีคุณค่าที่สุดของมนุษย์ ห้าจี จะทำให้จินตนาการเป็นจริง เชื่อว่าจะทำให้ความเหลื่อมล้ำของคนไทยลดลง สมัยก่อนคนต่างจังหวัดนี่จะเข้าไม่ถึงการศึกษาข้อมูลเกษตรและการแพทย์ ถ้ามี ห้าจี ที่มีความเร็วและความแม่นยำจะทำให้คนไทยทุกจังหวัดมีความเสมอภาค เมื่อทุกคนเข้าไปในออนไลน์เยอะขึ้น เอ ไอ ก็จะมีผลที่ทำให้เรารู้จักผู้บริโภคมากขึ้น ไม่ว่าเขาจะซื้ออะไรเขาชอบอะไร Big Data จะมีประโยชน์กับทุกบริษัทในการทำธุรกิจในอนาคตที่จะถึงหรือปัจจุบันด้วยซ้ำไป การร่วมมือระหว่างอิชิตันกับ True ห้าจี ก็ทำให้ลูกค้าเข้าถึงง่าย แล้วเราเข้าถึงลูกค้าอย่างเข้าใจแล้วก็ความแม่นยำมากขึ้น
ทรูขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมผลักดันทุกๆภาคส่วนสร้างปรากฏการณ์อัจฉริยะขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจประเทศไทยสู่ความยั่งยืน